วันนี้ถามไทยฝั่งทีมงานสตาฟโค้ชของคนอะคาเดมี่บอกมั่นใจครับนะครับ
เข้ามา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 ฟังฟังฟัง
ทักทายแฟนๆหัวหินด้วยนะครับทักทายแฟนๆจากหัวหินด้วยนะครับบรรยากาศที่หัวหินเป็นไงบ้างครับ
ฟัง
ที่นี่อย่างร้อนครับเอาครับมาฟังโค้ชกันหน่อย
อ่ะโอเค อ่ะทุกคนฟังเฮ้ย ถ้ามึงอยากจะยิ่งใหญ่ถ้ามึงอยากจะยิ่งใหญ่ข้อแรกมึงต้องเชื่อใจกัน มึงต้องเชื่อใจกันก่อน นะข้อที่สองมึงต้องเชื่อมั่นในความสามารถของมึง ว่ามึงสามารถทำได้ มึงทำมันสำเร็จได้มึงต้องเชื่อมั่นข้อที่สามมึงต้องสื่อสารซึ่งกันและกันพูดจาซึ่งกันและกันและข้อสุดท้ายมึงต้องมั่นคง กับยุทธวิธี กับแนวทางที่มึงทำมาตลอด มึงต้องมั่นคงกับมันว่ามึงทำได้พร้อมไหมพร้อมพร้อมไหมพร้อมพร้อมไหมพร้อมเหนียวแน่นดูดันดูดันมันยำรวดเร็ว
วชิรานนท์ให้คืนบอลแต่หนีราชานนท์ แก้ไขก่อนโดนเตะไปวสินเอาครับเป่าให้ฟาวล์แล้ว นวีดังครับ ขวาของวชิรานนท์ปั่นบอลตกพื้นแล้วปัดออกหนึ่งศูนย์เลยครับวชิรานนท์เรืองเดชครับ ออกนำอย่างไวครับนาทีที่สามเท่านั้นครับโอ้โหท่าเดิมเลยครับ โอ้โห หนึ่งศูนย์ครับสมุทรสงครามออกนำประจวบ โดยหมายเลขเก้าครับโอ้โห หน่อยครับจังหวะหนึ่งศูนย์ของสมุทรสงครามครับดูครับ เท้าขวาก้าวมาวิ่งมาใส่ครับบอลตกพื้นแล้ว นี่นะครับบอลตกพื้นมันอันตรายแบบนี้นะครับ วชิรานนท์เรืองเดชครับดูอีกครั้งหนึ่งครับ ดูว่า หนักจริงๆครับเท้าขวาของเขาเนี่ย เมื่อวานเนี่ยยิงไปสองลูกครับวันนี้เอาอีกครับ โอ้โห วชิรานนท์หนึ่งศูนย์ของสมุทรสงครามครับ ดูโดดสายใจเลยดึง ได้ครับ จะหนีโอ้โหดูราชตะ ราชตะหนีแล้วโดนแซะโดนล็อกโอ้เอามาได้ครับราชตะลากมาสู่เส้นแล้ววชิรานนท์โอ้โหข้ามคาน โอ้โหหน้าได้สุดๆครับ ทันไหมประพังกรมงได้ แล้วเอาโฉบได้ด้วยบอลของหัวหินหัวหินซ้ายยิงแล้วมันตรงตัวผู้สาประทง หามันตีโดนตะพลดักครับเล่นปล่อยให้กันทางด้าน ราชานนท์ราชานนท์ลากลากเข้าขวามีวชิรานนท์อยู่ราชานนท์ยิงเองเลยบอลกระเป๋าโอ้ยโอ้ต้องให้ ผู้ตัดสินมาบอกเอาครับ ไปเล่นไวแต่ไม่เข้าใจกันเอาครับดูจะทำโทษได้ไหมราชานนท์ไปขวาวชิรานนท์ปาดมาทิติพัฒน์ สวัสดิ์ยิงแล้วซ้ำจอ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 เรียกลิ้นเรียบร้อยครับธงไม่มีสองศูนย์สมุทรสงครามออกนำครับโอ้โห นาทียี่สิบห้าครับ สามจอจอหายเลยครับ โอ้ดูบอลด้านขวาครับยกกลับมาดูครับนี่ครับ ตวัดขวาครับธิติพัฒน์แล้วปัดปัดแล้วมันหลุดมือครับเหมือนจะสองจิตสองใจจะคว้าไม่คว้าครับ โอ้แล้วสามจอจอครับเดนลิสครับดูอีกครั้งหนึ่งครับเนี่ยบอลตัดมาได้นะครับจากหัวหินเล่นไวแล้วพลาดกันเองนะครับโอ้โห ดูครับด้านขวาให้นี่ครับ ธิติพัฒน์วชิรนนท์ให้ธิติพัฒน์ตวัด โอ้โหบอลมือแตกมาครับโอ้วิ่งมาใส่จ่อๆแบบนั้นครับ เขากลางมาครับ บอลแล้วยิงไกลเลยเอาแล้วโอ้ยชนคานได้ครับเอาครับโอ้โห บาบ้าครับนี่บอกแล้วครับฟุตบอลสี่สิบห้าทีครับ เป็นสี่สิบหกครับ ทางด้านนครินทร์โหมแพงครับหนึ่งสองของประจวบมาดูครับโอ้โหนครินทร์ครับบอลโอ้โห ยิงดีจริงครับบอลใต้คานแล้วเด้งเข้าครับโอ้โห หนึ่งสองของประจวบคีรีขันธ์ครับไล่มาครับ โอ้เผลอแป๊บเดียวครับนี่แล้วสมาธิเกมรับไปปล่อยไปที่ตรงกลางแล้วยิงใส่เข้าไปครับโอ้โหสะใจครับ เด็กจากหัวหินครับเอา ชิงเหลี่ยมก่อนแล้วเพื่อนง้างมาไม่ให้จิติพัฒน์จิติพัฒน์ต่างออกขวาโอ้ยได้ด้วย ประจวบยิงไกลแล้วแล้วโอ้โหยิงใส่เข้าไปมันเบาครับ ตะวันมาเอ้า ดักได้ครับวิชานนท์ ตรงกลางบอลเดลิสเดลิสช่องนี้อ๋อครับสามมานาลือพันนาลือพันข้างในมีนาลือพันปาดไปแล้วโอ้โหเอาเซฟได้ไหมได้ครับไม่มีทองครับ วชิรานนท์เรืองเดชครับสามหนึ่งครับออกน้ำอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โห ดูครับ แอสซิสต์เป็นนฤพันธ์ครับโอ้โห
สมุทรสงครามครับทีมทิ้งห่างในช่วง
จ่ายเข้าช่องมาก่อนหน้านี้คือก่อนที่จะจ่ายมาช็อตนี้ครับโอ้ดูครับนี่ครับก่อนที่จะจ่ายให้นฤพันธ์ครับไม่แน่ใจคนจ่ายน่าจะเป็นราชานนท์ครับแล้วดูป่านมาโอ้โหเข้าทำของคองโคนครับ โอ้โหได้ยิงจังหวะแรกยังไม่เข้านะครับ โอ้โหโกปัดมาโดนหน้าขาอีกทีนึงครับวชิรานนท์เรืองเดชครับสองลูกครับวันนี้ครับ มีส่วนทั้งสองลูกทั้งทั้งสามลูกเลยครับ สามหนึ่งครับ ครับ เอาดูครับฟรีคิกของประจวบคีรีขันธ์ยิงเลยครับโอ้แล้วบอลหลังเท้าอุ้ยปาดได้ครับโอ้โหหนัก เอาแล้ว ได้ครับโอ้โห สี่หนึ่งครับ โอ้โห ตอนนี้เป็นทิติพัฒน์ครับ
ก็ทีมสมุทรสงครามครับหนีห่างครับ ในครึ่งเวลาแรกครับสี่ประตูต่อหนึ่งครับ
สี่หนึ่งครับสมุทรสงครามนำครับโอ้โหผมเหม่อไปแป๊บเดียวครับ ทิติพัฒน์ครับโอ้ ใน หกนาทีครับ จิติพัฒน์ครับ ก็จะเดินหน้าบุกใส่คืนเอาแล้วยกสวยด้วยได้ครับหัวหินจับมาเลือกยิงเองได้ครับเอาครับไล่มาครับสองสี่ครับโอ้โห เรียกเพื่อนกลับมาเลยครับด่วนครับ
ประจวบคีรีขันธ์ครับ
ช้าหน่อยครับจังหวะนี่สองสี่ครับดูครับจิติพัฒน์โอ้โหตาหูจ่ายอย่างเมซุตโอซิลครับเท้าซ้ายด้วยครับโค้งมาตัวสอดมาเป็นมือไม้ซ้ายแล้วดีดครับ ปัดไม่ไหวครับณัฐพัฒน์ นี่ดูสองสี่นะครับ บอลของตรงข้ามโค้งคืนก็ไปสะบัดได้ครับพงศกรยังได้แต่ให้จะยัดมา จะไปล้วงล้วงได้ไหมล้วงได้แล้วธิติพัฒน์แล้วจิ้มต่อบอลของณัฐพันธ์ซ้ายเลือกยิงยัดเลยครับโอ้โหไล่ทีนึงไม่ได้ครับ บอลซ้ายไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ตวัดไปแล้วผู้สินเป่าจบครึ่งแรกเลยครับกองจับมาที่ณฤพันธ์ครับ
สงครามครับต่อสองครับ
เกมด้านซ้าย
พักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาชมการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับ
แอสซิสต์หนึ่งครับนี่ครับ ธิติพัฒน์วันนี้ก็เด่นครับนี่ราชานนท์ไม่ได้ตรงกลางเหมือนเดิมครับรักษาสมดุลแผงมิดฟิลด์แล้วครับ ทางด้านสมุทรสงครามโอ้ยแล้วดีด้านซ้ายมาครับบอลนฤพันธ์แล้วให้แล้ว ยังดักได้ครับซ้ายมา บอลของนักลิน ดูตักโอ้ยได้ด้วย แต่ประพังกรประคองอยู่ครับประพังกร มีลุมแย่งแล้ว สองคนเอาไม่อยู่ครับวันสักดา คืนเบิร์นมาวันสักดาให้แปะ ชิงกันแล้ว นักลินดูเท้าสุดเท้าของหัวหินครับ บอลของณัฐพงษ์ยัดเลยแล้วพลิกได้ด้วย จิตติพัฒน์เล่นบอลขวาแล้วยิงไม่ตรงกรอบครับโอ้โหต่อกันมาดีครับทำกันมาดีครับ ไม่ได้ครับ เอาครับ บอลโค้งมาแล้วโอ้โห จะได้ได้ง่ายๆเลยครับสะพลน้อยวงครับ ห้าสองครับโอ้โห ห่างอีกลูกหนึ่งครับระยะห่างสามลูกไปแล้วครับ
ห้าประตูต่อสองครับในครึ่งเวลาหลังครับ
โอ้โหเตะมุม เกิดอะไรขึ้นครับเกมรับประจวบคีรีขันธ์ จากเตะมุมนะครับบอลโค้งมาข้ามมาหมดแล้วแล้ววิ่งมาแปรขวายัดตะข่ายเข้าไปครับ ดูอีกครั้งครับบอลโค้งมาโอ้โหยืนมองบอลลอยข้ามหัวกันเฉยเลยครับ สะพลน้อยวงครับวันนี้เอาอีกลูกครับเรียกเพื่อนมาฉลองกันหน่อยครับ เล่นใกล้ๆมาแล้วแล้วจุตะ ไปที่ศิวกร บอลยิงไกลเลยเอ้าแล้วโอ้โหต้องปัดครับ ขออภัยครับเป็นซ้ายของศิวกรขออภัยครับเป็นหมายเลขสามครับศิวกรครับโอ้โห บอลอ้าวพี่พัฒน์พี่พัฒน์จะลุยเหลืองล้อมอยู่พี่พัฒน์ ลากมาก่อน พี่พัฒน์โดนตอนกลับมาเลยครับพงศกรยิงไกลทีนึงท้าหนักๆพงศกรปัดได้ซ้ำซ้ำปัดมาแล้วไม่มีใครมาครับทางเปิดอยู่ครับพงศกรจิกปลายเท้าแล้วปั่นสบายเลยครับศักดิ์สิทธิ์เอาลง ศักดิ์สิทธิ์เอาจ่ายไม่ดีซ้ายนาหรือพันสันเลยบอล ซ้ายมีทำทางไปให้ศิวัตรศิวัตรดีต่อเล่นกับลิพิพัฒน์แล้วหักสวยจตุรเทพจตุรเทพแล้วโอ้โห วุฒิศิลป์เป่าแบบไม่มีทางเลือกครับแบบนี้ครับก็ต้องให้เลยครับ ออกมาพรวดพลาดขนาดนี้ครับจังหวะ ยึกยักไม่กี่จังหวะครับดูครับแล้วดูตะวันให้ครับโอ้โหเซนบอลทันกันครับนี่ครับไปซอยน้ำคือรู้ตัวไม่ทันแล้วตัวเองเบรกแล้วนะครับโอ้แต่ผู้รักษาประตูไม่เบรกด้วยครับจุดโทษครับ คนยิงเป็นจตุรเทพครับเมื่อวานก็ยิงได้นะวันนี้ว่าไง จตุรเทพวิ่งมาเรียบร้อยครับ หกสองครับ
โอ้สมุทร
สับสับลาบีพัฒน์สับอีหนึ่งลาบีพัฒน์ขวาเอาเองไหมลาบีพัฒน์ยังครับดึงไหล จตุรเทพจตุรเทพซ้ายปั่นเบาไปเลยครับ ขึ้นมาบนออกซ้ายครับมาครับ พิพัฒน์ พิพัฒน์ได้จี้จี้พิพัฒน์จี้จี้ขวาปั่นเลยแล้วมันไม่โดนครับ
หมดเวลาการแข่ง
ไปยัง เอาไปดึงโดนตัดเอาครับ ศิวกรแล้วโบสินเป่าจบครับ
ก็หมดเวลาการแข่งขันแข่งขันครับ
หกประตูต่อสองครับ
ผลปรากฏว่า
เป็นตัวแทนเขตครับ
สมุทรสงครามครับก็ชนะทีมประจวบคีรีขันธ์ไปด้วยสกอร์
เอาชนะไปได้ครับกองจากไปที่จตุรเทพครับครึ่งหลังลงมาเด่นเลยครับ
หกประตูต่อสองครับ
วันนี้ก็ต้องชมหลายๆคนเลยครับสะพลน้อยวงครับ
ทุกทีมทำเต็มที่แล้วครับ
ก็ถือว่าโอ้โหเด่นหลายคนครับสำรองที่ลงมา
ผลงานออกมาครับขอแสดงความดีใจกับทีมสมุทรสงครามครับ
ก็ที่พูดไม่พูดไม่ได้เลยก็สองเซนเตอร์ครับทางด้านประพังกรแล้วก็ศิวกรครับรวมไปถึงมิดฟิลด์ตัวรับ
ที่ท่านได้เป็นตัวแทนเขตเจ็ดครับ
เข้าเข้าไปที่อาจารย์เลยก็ได้คู่นั่นแหละเออ